สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Am-tt_TECH นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการ install stock ROM นะครับ หรือ ROM 0 เพื่อแก้อาการเครื่องค้าง boot loop บูตวนค้างหน้าโลโก้ หรืออัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ วิธีนี้นะครับจะสามารถใช้ได้กับมือถือแทบทุกรุ่นนะครับ แต่จะไม่สามารถใช้ได้ในมือถือบางรุ่นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มือถือ Samsung Oppo Vivo นะครับ มือถือที่ใช้ได้นะครับ ก็คือมือถือที่สามารถแฟลชไฟล์ผ่าน Fast Boot Mode ได้นะครับ วิธีที่ผมใช้นะครับ ผมจะไม่ใช้ใน PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คือจะใช้ในมือถือ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีนะครับ ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องมีมือถือ 2 เครื่องนะครับ ก็คือเครื่องหนึ่งเอาไว้ใช้รันคำสั่งอีกเครื่องหนึ่งก็คือเครื่องที่จะแฟลช stock ROM นะครับ สิ่งที่2นะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีสาย USB OTG นะครับเพื่อเชื่อมต่อมือถือทั้ง 2 เครื่องเข้าหากันนะครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าสาย USB OTG เป็นยังไง เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไง step ที่1นะครับมาที่มือถือที่เราจะใช้รันคำสั่งนะครับ ให้เราไปทำการดาวน์โหลดไฟล์ stock ROM หรือ ROM 0ที่ตรงรุ่นกับมือถือที่เราใช้นะครับ เราจะไปดาวน์โหลดไฟล์ในเว็บ Official หรือที่นักพัฒนาปล่อยให้ดาวน์โหลดก็ได้นะครับ เมื่อเราทำการดาวน์โหลดไฟล์มาแล้วส่วนใหญ่ไฟล์จะเป็น zip ไฟล์นะครับ ก็ให้เราทำการแตกไฟล์เรียบร้อย ในที่นี้นะครับผมได้ทำการดาวน์โหลดไฟล์และแตกไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์นี้เลย ในวิดีโอที่ผมสาธิตนะครับ ผมจะใช้มือถือ Motorola One Action นะครับ ไฟล์ก็จะใช้ตามนี้นะครับ ในการรันคำสั่ง ADB and Fastboot ในมือถือ Android เราจำเป็นที่จะต้องใช้ Linux Terminal for Android นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ใช้แอป Termux ก็คือพิมพ์ในช่องค้นหาใน Play Store นะครับ Termux แล้วก็ install เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราทำการ install แอปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องย้ายไฟล์ ROM 0นะครับ ไปไว้ใน directory ของ Termux นะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมจะใช้ NetHunter Terminal นะครับ ในการรันคำสั่ง ก็คือสามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ผมจึงจำเป็นที่จะต้องย้ายไฟล์ ROM 0นะครับ ไปไว้ใน root directory ของ NetHunter Terminal นะครับ ไปที่ move นะครับ ก็คือ root directory NetHunter Terminal ของผมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ผมก็จะทำการ move จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรอ เพราะว่าไฟล์ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลย อย่าไปกดปิดหรือทำอะไรนะครับ มิฉะนั้นแล้วเราจะต้องทำใหม่ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการย้ายไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับให้เราเปิด Terminal ขึ้นมานะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องอัปเดตก่อนนะครับ ในการรันคำสั่งนะครับ Termux กับ NetHunter Terminal จะใช้คำสั่งคล้ายๆกันนะครับผมก็คือตามนี้เลยนะครับ ผมจะรันคำสั่งนะครับ apt นะครับ hyphen หรือขีดคั่นกลางนะครับ แล้วก็ get อัปเดตนะครับ ต่อไปนะครับผมจะใช้ syntax command ในการ install ADB and fastboot ลงมือถือนะครับ ก็คือใช้คำสั่ง apt นะครับ เหมือนเดิมนะครับ get install นะครับ แล้วก็ android ครับ hyphen หรือขีดคั่นกลางนะครับ tool แล้วก็ขีดคั่นกลางนะครับ adb ผมจะ install tool fastboot ไปด้วยเลยนะครับ ก็ android ขีดนะครับ tool ขีด fastboot นะครับ แล้วกด enter อันนี้เขาจะถามครับว่าเราจะ install หรือเปล่านะครับ ก็ให้พิมพ์ y แล้วกด enter ครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ install ADB and fastboot ลงมือถือเรียบร้อยนะครับ ผมจะเช็คเวอร์ชันนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันนี้น่าจะเวอร์ชันล่าสุดแล้วล่ะ ผมจะทำการเข้าไปในโฟลเดอร์ ROM ศูนย์ที่ผมได้ทำการย้ายเข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือ root directory ของ NetHunter Terminal ผมจะพิมพ์คำสั่ง cd root นะครับ กด enter ผมจะเช็คดูก่อนนะครับว่ามีไฟล์อะไรบ้าง อันนี้ก็คือโฟลเดอร์ ROM ศูนย์ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในโฟลเดอร์ พิมพ์ cd แล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ แล้วกด enter เดี๋ยวจะเช็คดูนะครับว่ามีไฟล์อะไรบ้าง มือถือที่ผมใช้ในการสาธิตจะเป็น Motorola One Action ก็จะใช้ไฟล์ตามนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ทำการย้ายเข้ามาก่อนหน้านี้ ในการรันคำสั่ง fastboot นะครับ ผมจะใช้ shell script นะครับ ในการรันคำสั่ง ก็คือจะใช้ไฟล์นี้นะครับ Shell script all.sh นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ที่ผมบิวขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่ามีคำสั่งอะไรบ้าง พิมพ์ cat นะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์ อันนี้ก็คือ shell script ที่ผมบิวขึ้นมานะครับคำสั่งก็จะตามนี้เลย ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมาแฟลชทีละไฟล์นะครับ ก็คือ รันสคริปต์ผ่าน shell script นะครับ shell script นี้นะครับในมือถือแต่ละรุ่นจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ดูคลิปวิดีโอที่ผมสาธิตนะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้ในมือถือของเพื่อนๆนะครับ สเต็ปที่ 2 นะครับ มือถือที่เราต้องการ install stock ROM นะครับ ก็ให้ทำการเข้า Fastboot Mode ให้เรียบร้อย
Where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner.
มือถือที่เราต้องการจะลง ROM นะครับ ก็คือจำเป็นที่จะต้อง unlock bootloader นะครับมิเช่นนั้นเราจะไม่สามารถแฟลชไฟล์ได้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เชื่อมต่อมือถือทั้งสองเครื่องผ่านสาย USB OTG นะครับ ก็คือสายนี้นะครับ เมื่อเราทำการเชื่อมต่อมือถือทั้งสองเครื่องผ่านสาย USB OTG แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่งเช็คดูนะครับ ว่ามือถือทั้งสองเครื่องเชื่อมต่อกันหรือเปล่า ผมจะใช้คำสั่ง fastboot device นะครับ คือตามนี้เลย จะขึ้น serial number มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ขึ้นมานะครับ แปลว่ามือถือสองเครื่องเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้คำสั่ง run shell script นะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์นี้นะครับ ก็คือไฟล์ flash all sh นะครับ โอเคกล้องไม่โฟกัสนะครับ ผมจะใช้คำสั่ง dot นะครับ slash นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your
เสร็จแล้วกด enter นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องให้สิทธิ์ไฟล์ก่อนนะครับ ก็คือเราตอนนี้เราติด permission นะครับ ผมจะใช้ syntax command นะครับ chmod นะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ บวก x นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ ก็คือตามนี้เลยนะครับ enter ตอนนี้จะรันคำสั่งได้แล้วนะครับ ผมจะรันคำสั่งเดิมนะครับ ก็คือ dot slash นะครับ ตามด้วย flash file sh นะครับ
Myself.
Let me be myself. And things are right, you just know there is something in your eyes that brings me home. 'Cause when there's love, you don't let go. So as long as you're with me, you're not alone, you'll never be. I wanna tell you what I feel and really mean it. I wanna shout it from the rooftop to the sky. 'Cause if you ever need a friend, you know I'll be there. From tonight until we see the end of time. I'll cross my heart and hope to die. Always and forever, I'll be by your side. When days are dark and stars don't align, always and forever, the end of time. When we look back and when we're old, we'll see your footprints next to mine along the road. And I don't know what the future holds, but as long as you're with me, you're not alone, you'll never be. I wanna tell you what I feel and really mean it. I wanna shout it from the rooftop to the sky. 'Cause if you ever need a friend, you know I'll be there. From tonight until we see
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ install stock ROM ด้วยมือถือนะครับ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้ PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับ เพราะเพื่อนๆหลายๆคนนะครับอาจจะติดปัญหานี้นะครับ เดี๋ยวใน part ต่อไปนะครับ ผมจะทำคลิปอะไรมาเสนอเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ